โอ้ย เห็นงัวเป็นตุ่มละใจบ่ดี ย่านมันเป็นคือเขาว่า แต่ว่ามื้อวานก็บ่ได้เห็นเกิดตุ่ม แต่ว่ามื้อนี้เกิดตุ่ม เวลา เวลาเอาไม้ซูนเพิ่นก็เจ็บ จังว่าอย่าเป็นคือเขาเด้อจังว่า เห็นแต่ของเขาเป็น พอดีมาพ้อของเจ้าของเอง จักมันแม่นบ่แม่นพี่น้องเอ้ย ข้อยละบ่เป็นตาอยู่ตอนนี้ มันกำลังเป็นผื่นตุ่มหน่อยๆ เบิ่งอีหยังเดี๋ยวนี้ ตุ่มหน่อยๆ ใหญ่ข้างเดียว แต่ว่ากระตุ่มบ่ใหญ่เด้อล่ะ สงสัยซื่อๆ สงสัยว่าแม่นบ่ เออ เออ สิหงุดหงิด หายใจเหี่ยง เบิ่งอาการซอยกันนี่พี่น้องว่ามันเป็นแบบใด แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เขาถ่ายใกล้ ข่าวเศร้าเร็วๆได้อล่ะเอ้ย อืมเบิ่งเบิ่ง โตก็สมบูรณ์เบิดซุอย่างอยู่ แต่ว่าตอนนี้หันขนฟูเลี้ยวบ่เห็นล่ะยุบล่ะ บางหันหันขึ้นเต็มอยู่บัดนี้ยุบล่ะ อ่ะโดยผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เห็นแล้วก็ บอกวิธีการแหน่เด้อจ้ะว่าเฮ็ดแบบใด เพราะว่าก็บ่ทันเคยบ่ทันเคยเห็นแบบนี้ ตอนเขาเป็นก็งัวข่อยก็บ่เป็นคือเขาหั้นนะ แต่ว่ามื้อนี้หั่น มันเป็นแบบจั่งซี้โอ้ ใจเสีย ก็เป็นตุ่มน้อย ฝั่งนี้ตุ่มน้อยๆ แต่ฝั่งนั้นเป็นตุ่มใหญ่อยู่แต่ว่ายุบล่ะ ก็บ่ฮู้ว่าอาการเป็นจั่งใดพี่น้องผู้ใดเห็นผู้ใดพ้อก็ทักมาแหน่เด้อจ้ารักษาแบบใดเฮ็ดแบบใด ตัวนี้แต่ว่าสงสัย แต่บ่ทันฮู้ว่าเป็นหรือบ่เป็นสงสัยซื่อๆก็เลยมาเล่า สู่พี่น้องฟัง ว่าผู้ใดเคยเป็นแบบนี้อยู่บ่ ช่วยบอกวิธีแหน่ว่าเฮ็ดแบบใด